ที่ให้ไม้ไปมันกี่วัน
30 วัน
อ๋อเดือนหนึ่ง
ใช่แต่ว่ามันจะแบบ
เฉลี่ย
ตรงนู้นตรงนี้
อ๋อเป็นช่องว่าง
อ่า
ตรงนั้นตรงนั้นอะไร
ช่องว่างอย่างนี้
อ่า
อย่างเงี้ย
ถ่ายพร้อมกัน
อันนั้นคือที่เขาขอมา30 วันแต่
เออ
อ๋อ
ไอคิวที่มีไม่แน่ใจเหมือนกันว่าตอนนี้เป็นยังไงใช่
ของเราอ่ะของเขาใครถ่ายก่อนกัน
ฟังก่อนเออ
ผมยังไม่แน่ใจว่าถ่ายยังไงบ้างนะแต่ว่าต้อง
อ๋
อืม
รอเขา
อ
อ๋อ
ในบทบาทที่เรารับเป็นตำรวจเรารู้สึกยังไงบ้าง
ผมชอบนะบางทีเราก็รู้สึกว่าเราก็ได้เล่นเป็นคนดีบ้างอะไรบ้าง
เออ
เออ
ไม่เคยเล่นเป็นคนดีเลย
ฝืนมาฝืน
หรอมัน
อืม
มาการเป็นคนดีมันต้องเริ่มยังไง
ฝืนหรอ
มารู้สึกว่าเอ้ยวันนี้ชาตินี้เราคุ้มแล้ว
เออ
เราได้เป็นคนดีแล้ว
ได้เป็น
เออ
เราได้ใช่แต่ก็ยังไม่แน่ใจนะเพราะไม่ได้บอกเรื่องอะไรเลย
เออ
อาจจะไม่ใช่ก็ได้นะ
เออ
อ้าว
จริงบทนี้มันเหมาะกับเราแหละเออ
ผมคิดว่าผมชอบตัวเองในลุคสวัสด
อ่า
เออนี่ spoil แล้วนะ
อย่างนี้มันต้องแบบฝึกบู๊ฝึกอะไรอย่างงี้ป่ะเออ
อะไรอย่างนั้นก็มีบ้างก็มีแบบว่าจับปืนยังไง
อืม
อ่
อะไรอย่างนี้
เออต้อง
า
เท่ปะแล้วตัวจริงเท่กว่าปะ
เพลงเทพ โอ้
ต้องไป take คอร์ส
ยไอ้บ้า
ต้องไป take course กับหน่วยจริงๆเลยป่ะ
ตัวจริงน่ารัก
อะไร
ต้องไป take course กับหน่วยจริงๆเลยป่ะ
จริงๆไป take course มาแล้วด้วยใช่ใช่ตั้งแต่จริงๆ
โอ้
take course ตั้งแต่KinnPorsche แล้ว
อืม
วิธีการจับปืนอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบเอาตรงนั้นมาใช้ได้
อ่า
อย่างในเรื่องนี้เป็นตำรวจมันต้องเป็นหน่วย
เออ หน่วย
หน่วย
ปราบปราม
สวัสด
สวัสด
ในสวัสด
หน่วยสวาทเฮ้ย
อืม
SWAT
อ๋อ
อ๋อ
แล้ว
not the Thai word you know
อ๋อ
<laughs> โอเค
คุณไมค์ก็ต้องการแบบสมจริงแค่ไหน
นึกว่า
อืม
ก็คือจริงๆพี่มาบอกว่าอยากให้มันจริงที่สุดอยากให้เป็นความแวมไพร์มันมีแฟนตาซีแต่ยังไงก็แล้วแต่ให้มันเป็นมนุษย์ที่สุดอะไรเงี้ย
เออ
เออ
นั่นเป็นประโยชน์ที่ผมทำให้ผมตัดสินใจรับมันมาเพราะว่าอยากให้มันอยากจะเห็นเหมือนกันแวมไพร์ที่มันดูเป็นมนุษย์ที่สุด
อืม
อะไรเงี้ยว่าเป็นยังไง
อย่างค่าตัวต้องสลับกันให้ไหมหรือว่าตกบาท
อ๋อตอนนี้
อุ้ย
ยังไม่ได้คุยเรื่องค่าตัวกันเลยครับผม
อ้าวเหรอ
ผมก็ไม่กล้าคุยกลัวเขาเรียกมาเขาก็ไม่กล้าคุยผมเลย
มันเคลียร์กลัวมันเคลียร์ไม่ลงตัวหรือยัง
เออ
ใช่ไม่ใช่จริงจริงผมยังไม่คุยเรื่องนี้เพราะว่ามันไม่สำคัญนะ
ไง โอ้
เออ
ไม่ก็คือไม่สำคัญก็คือไม่ได้ก็ไม่
อยาก
ก็คือไม่
เป็นไร
ไม่เป็นไร
ได้แล้วนะ
ก็คือเขามาเล่นให้เราแล้วอ่ะเราก็ไม่กล้าคุยไง
เขาไม่จ่ายนะ
เอ้ย
เออเออ
เราเล่นจริงๆจริงๆก็คือเหมือนแบบว่าช่วยๆกันดี
เป็นตกบาทละ
อ๋
กว่า
เอออย่างเขามาเล่น
อ
แล้วอย่างเมื่อกี้
ให้เราคิวเท่ากันไหมหรือยังไง
ผมคิดว่าน่าจะเท่าๆกันน่าจะเท่าๆกันใช่
อ่า
แล้วอย่างเมื่อกี้มันมีซีนที่ต้องจ้องตากันอีกแล้ว
อ่ะเออ
เออ
จิ้นแล้วนะจิกหมอนด้วย
ไปไกลแล้วเนี่ย
เหรอ
ไปไกลแล้ว
ตอนเนี้ย
คุณนี่จิ้นกับผมกันทุกคนเลยหรือเปล่า
พร้อมชง
<laughs> พอ
มันได้
อาการมันเป็นยังไง
มันเคมีได้มาอาการมันเป็นยังไง
มันกรีดการ์ดนะเมื่อกี้
เฮ้ยผมรู้สึกว่ายังไงก็รู้สึกว่ามันปลอดภัยกับพี่ไม้อย่างเงี้ยก็ไว้ในซีนจริงๆก็ขำกันเถอะ
อ่า อืมอืม
เออ
ยืนไปมองหน้ากันอ่ะหลายเทคอ่ะ
มาตอนนี้เป็นแฟนลุ้นนะเอาดี
เออ
ลุ้นเรื่องอะไรครับ
ๆว่ามันจะแบบ
จิ้น
มีอะไรอย่างงี้เปล่า
จิน
ไม่ใช่แฟนๆคุณนั่นแหละ
เออ เจ็บ
จริงจริงจากพี่ชายมันเป็นคู่จิ้นได้ไหม
ไม่อย่าเลยอย่าไปตรงนั้นเลย
เอ้ย
เออ
เรื่องไอ้นนท์ยังไม่จบเลยนะเนี่ยทุกวันนี้
จริงๆตอนมองหน้ากันมันมีขำออกมาเพราะว่ามันต้องแบบจ้องตากันแบบว่า
ใช่
อืม
มันคือพี่อยากให้ผมตอบยังไงแบบว่าตามน้ำไปไหมผมมันรู้สึกแบบ
เออ ลองตามน้ำดู
spark อ่ะ
ตามน้ำตามน้ำดู
เออ
มันรู้สึกแบบใจมันเต้น
เอาแบบจิกหมอนเอาแบบจิกหมอนก่อนยังไงอ่ะ
เออแป๊บแป๊บ
มันรู้สึกแบบโอ้โหเราไม่เคยเจอใครที่หน้าเขาสว่างขนาดนี้
เออ
เอ
มาก่อน
เลิศ
อ
อยากให้ผมตอบอย่างนี้ใช่ไหม
เออชอบชอบชอบ
อืม ตึกตักปะ
เต้นไม่ได้เพราะเราเป็นแวมไพร์
โอ้
เออ
อ้าวคุณเป็นแวมไพร์เห
ตกลงเป็นแวมไพร์
สรุปแล้ว
รอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อ
อ๋อ
ในเรื่อง
อ๋ออ๋อ
ไม่จริงๆมันมองหน้าแล้วมันขำมาด้วยความที่สนิทกันแล้วมันต้อง
ขำ เพราะว่าใช่จริงๆขำจริงๆผมเนี่ยไปเล่นกับใครก็สักพักหนึ่งพอรู้จักเขาเนี่ยก็จะเริ่ม
เทคหล่ออ่ะ
อืม
ขำแล้วไปเล่น
อืม
GDS กับอิงฟ้าก็มี
ก็ครับ
เออ
ความขำอยู่
เออ
แต่ถ้าแฟนคลับจะจิ้นเราไม่ติดใช่ไหม
คืออย่างที่บอกเหมือนเดิมอยากทำอะไรมีความสุขทำเลย
เออ
เออ
อยู่ในขอบเขตที่มันแบบว่าน่ารักน่ารักก็
ขอบคุณ
เออ
พอ
แฮชแท็กยังไงไหมเจ็บเจ็บไหม
ใช่
เฮ้ย
ไม่รู้ไม่ใช่หน้าที่ผม
อ๋อ
ใช่
ไปจัดการเองสาธารณะไหมคะพี่เจมส์
เออ ครับผมเป็น
ยังไงคะ
เสน่ห์สาธารณะครับผม
เออ
อ่า
ไอ้บ้า
เจฟรู้สึกไงว่าในเรื่องเราดูแบบว่าเราหล่อ cool ๆแต่ในชีวิตจริงเราดูแบ๊วๆน่ารักมาก
เออจริงๆ
กลัวแฟนคลับสับสนไหม
จริง ๆ ก็อาจจะสับสนนิดนึง เพราะว่าเรามีหลาย character มากในช่วงนี้
เออ
มีหลายเรื่องอะไรเงี้ยแต่ว่าผมก็ยังเป็นผมที่น่ารักเหมือนเดิมนะครับ
เออ
จริงๆอยากให้คนมองเราหล่อๆ cool ๆหรือว่า
เราพยายามอยู่นะ
น่ารัก
พยายามคู
พยายามหล่อ
เพราะเราพยายามคือใส่สีดำ
เราพยายามหลอกพยายามจะเท่พยายามจะ cool อะไรเงี้ย
เออ
เออมันได้ไหม
ไม่ได้ทุกทีเลยอ่ะ
แล้วตรงไหนมันหลุดตรงไหนมันหลุดตรงไหน
มันไปแวมไพร์แอปเปิลเมื่อกี้ไง
เออ
เออไปหมุนไปอะไรไปอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออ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 
จริงๆมันจะขัดกับเพลงที่เราทำไหมเพราะเพลงเราดูแบบ cool ๆ
มัน
ดู cool
มน
มน
ดูแบบเท
เออ
เอาว่าคนนั้นคือไม่ใช่ผมแล้วกันเวลาผม
่ โอ
perform มันจะไม่ใช่ผมเออ
้ แล้วตัวจริงเจฟคือคนไหนคะ
ตัวจริงผมคือคนที่ทำไมค์พี่หล่นบ่อยๆนั่นแหละ
เออ
แสดงว่าครึ่งปีหลังเราจะได้เห็นเจฟงานแสดงค่อนข้างเยอะมาก
ใช่ใช่เพราะว่ากลับมาเริ่มแบบว่าหลาย
เออ
ๆ โปรเจกต์กลับมาแล้วอะไรเงี้ยยิ่งโปรเจกต์
อ่า
crossover เนี่ยก็คือค่อนข้างจะหนักอยู่ประมาณนึงแต่ว่าจริง
เออ
ๆ ที่ใกล้ใกล้สุดก็คือ GDH เนาะ Paradise of Thorn ก็คือแบบ
อืม
สุด ๆ จริงเรื่องนี้สุด ๆจริง
มันยากไหมกับการที่เล่น3เรื่องที่มันรู้สึกว่าเป็นการแสดงหมดเลยทั้งที่มันไม่ได้สายเราก่อนหน้านี้
เป็นยังไง
ผมจะรู้สึกว่าไม่ยากถ้ามันเป็นคนละช่วงเวลาตึ๊บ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 อะไรเงี้ยถ้ามันมาเริ่มรวมกันเมื่อไหร่อ่ะอันเนี้ย
อืม
ยากละ
ความ
อืม
จะเกิดขึ้น
ด้วยเพลงก็ยังมีอยู่ก็ทำอยู่
<laughs> ครับผม
เออ
ใช่ใช่เพราะเพลงเราก็ต้องแบบทำไปเรื่อยๆด้วยอะไรเงี้ย
คอนเสิร์ตก็เล่น
มันจะแบ่งกับ World Tour ยังไงเพราะเราจะต้องไป
คอนเสิร์ตก็เล่น
World Tour เหรอ
จริง ๆ เราแบ่งจัดสรรเรื่องเวลานะแต่ว่าสิ่งที่จัดสรรไม่ได้ในฐานะ
อ่า
artist ก็คือเรื่องอารมณ์ เพราะว่าไอ้นี่อารมณ์หนึ่งไอ้นั่นอารมณ์หนึ่ง
อ๋อ
เออ
คอนเสิร์ตอารมณ์หนึ่งอะไรเงี้ย
แล้วอยู่บ้านเป็นอารมณ์ไหน
เรา
อยู่บ้านก็อีกอารมณ์หนึ่ง
อารมณ์ไม่อยู่
ช่วงนี้จำไม่ได้แล้วเพราะไม่ค่อยได้อยู่เท่าไหร่
จริงๆมันสับสนไหมสำหรับเจฟที่จะต้องแบบแบ่งอารมณ์ได้ทุก
โฟกัสหลายเรื่อง
part เพราะเรามีหลายหน้าที่
ผมสนุกนะ เพราะว่าผมมาชอบทำอะไรหลาย ๆ อย่าง แล้วมันจะไม่เบื่อเออวันหนึ่งทำ
อ่า
magazine วันหนึ่งไปเล่นคอนเสิร์ตเล่นนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยมันสนุกกว่าที่แบบทำอะไรไปเลยอย่างเดียวเออแล้วมันเป็นเรื่องที่เรามีความสุขด้วย
เออ
มันหยุดไม่ได้
แต่ละคนมองว่าเจฟรับจบก็คือทำได้หมดทุกอย่าง
ทำได้หมดทุกอย่าง
ก็ขึ้นอยู่กับการเงินในกระเป๋า ใช่
ร้อนเงินเหรอช่วงเนี้ย
<laughs> เราพูดให้ตลกไปงั้นแหละ
อ๋
แต่จริงๆก็
แต่จริงๆ
อ
คือไม่ได้หวังเรื่องเงิน
เราก็ไม่มี
อ๋อ
ไม่มีเงินหรือว่า
<laughs> เฮ้ย เออครับผม
จริงๆมันกดดันมากหลายคนคาดหวังกับเรื่องงานแสดงของเราทั้งที่ก่อนหน้านี้เพลงเราประสบความสำเร็จมาหมด
ใช่
จริงผมไม่ค่อยกดดันนะ เพราะว่าเวลาผมกดดันผมจะทำอะไรไม่ค่อยดี
อืม
ผมจะคิดว่าเฮ้ยเราทำสิ่งเนี้ยเพื่อให้เราภูมิใจในตัวเอง เราสนุกเราดีเราโอเคหรือยังโอเคพอเราเริ่มไปคิดเรื่องคนอื่นเนี้ย ไม่ไหว รับไม่ไหว
พอมันทำ3เรื่องแล้วมันเริ่มติดใจกับการแสดงมากขึ้นไหม
ตอนนี้มันยังไม่เริ่มสักเรื่องเรื่องเดียวที่จบคือเรื่อง GDH
เออ
ซึ่ง สนุกมาก
เออ
สนุกมากบทมันเข้มข้นแล้วเราเวลาเราได้เห็นตัวเองที่มันไม่ใช่ตัวเองอ่ะมันมีความสุขทุกครั้งเรารู้สึกภูมิใจทุกครั้งที่เห็นตัวเองบนนั้น
อืม อ่า
เพราะฉะนั้นในทุกเรื่องเราก็อยากจะให้มันเป็นแบบนั้นแหละ
เออ
อยากให้เป็นคนอื่นไปเล่นคนอื่นไปเล่นไม่ใช่ตัวเราอะไรอย่างเงี้ยเจฟ
เออ
แล้วพอเรา
ซาเตอร์คือเป็นนักร้อง
เออ
ส่วนไอ้คนนั้นน่ะก็เป็นอย่างชอนเนี้ยก็เป็นไปเป็น
เออ
อ๋
ชอนกลางชอนอะไรไป
อ่าช้อนกลาง
อ
ใช่
แล้วเจี๊ยบอะเจี๊ยบ
เออ
แล้วเจี๊ยบเป็นใคร
เป็นใครอะ
เจ็บ
ถ้าทำไมหล่น
เจฟก็เจฟเจฟสตอไงก็เป็นนักคนน่ารักน่ารัก
เออ
ก็ครับผมประมาณนี้
เอาจริงอยากให้คนจำภาพ cool หรือภาพน่ารัก
คือพยายามทำ cool มาแล้วหลายปีไงมันไม่รอดไง
เออ
แต่
มันไม่มีแต่ความน่ารักไง
หรือว่าสังคมมันหล่อหลอม
<laughs> จริงๆผมไม่อยากให้ทุกคนเครียดไงสังคมมันเครียดใช่ไหมล่ะผมก็ไม่อยากให้พี่ๆแบบอุตส่าห์เดินทางมาเนี่ยหลายชั่วโมงรถติดด้วย
อืม
อะไร
เออ
ก็ไม่อยากให้เครียดไง
หลายคนก็เลยมองว่าเพลงเราจะมีออกน่ารักน่ารักใสๆนะ
โอ้ย
เต้นหล่อแบ๊วแบ๊ว
คือถ้าสมัยก่อนก็คือกามิกาเซ่
มีท่าเออมีท่าออกมาเออ
4 อีฟได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ได้ไหม
เพราะเราก็สะโพกเราได้อยู่นะ
อ๋อมันก็ได้นะ I don't know
เอ
ได้ไหม
can you tell
อ
เอาผ้ากับเอาผ้า
me อาจจะมีก็ได้นะ
อ่า
เออ
พูดแล้วนะ
เป็น
เฮ้ย
เจฟซาเตอร์อะไรเงี้ย
challenge กันไป
ไม่น่าจะได้
เจี๊ยบซาเตอร์
เจฟซาเตอร์
เป็นน้อง
เจฟซาเตอร์
สาวเจฟ
คุณวันเสาร์งงแล้วนะ
โฟเจี๊ยบอะไรเงี้ยไม่ใช่นะ
เออ
ครับผม
คุณเจฝากค่ะผล
ฝาก
ฝาก
งานครึ่งปีหลัง
ผลงาน
ครับผมก็จริงๆ ฝากแหล่งเลยอย่างแรกเลยก็คือฝาก Happy Ending แล้วก็ฝาก Vamp The Series นะครับผมเพราะว่าจริงๆ 2 โปรเจกต์นี้เป็นโปรเจกต์ crossover กัน
อืม
แล้วในวันนี้เรามาในของ Vamp The Series เนาะซึ่งเราพูดอะไรไม่ค่อยได้เท่าไหร่ เพราะว่าเดี๋ยวพี่ไมค์เขาจะจัดการผมในทีหลัง
อืม
ก็อยากจะบอกว่าเป็นโปรเจกต์ที่พี่ไมค์ตั้งใจทำจริง เราได้เห็น passion ของพี่ไมค์ที่โลดแล่นในวงการอะมาหลายปีมาก มันลงอยู่ในโปรเจกต์นี้โปรเจกต์เดียว ไม่ว่าจะไปที่จีนไปที่ฮอลลีวูดหรืออะไรต่างๆ
อื ม อืม
เขาใช้ทักษะพวกนั้นอะมาลงในเรื่องเนี้ยแบบเรื่องเดียวเลย เพราะฉะนั้นก็คิดว่ามันน่าจะออกมาดีมากๆ แล้วก็เป็นกำลังใจให้พี่ไมค์แล้วก็ฝากติดตามพวกเราใน cast ไม่ว่าจะเป็นเรื่องไหนก็ตาม แล้วก็ งานส่วนตัวของเราด้วยครับผม แล้วก็ผมฝากตัวเองด้วยว่าจะมีอัลบั้มออกมาเร็วๆนี้ แล้วก็
อ่า
Asia Tour phase 2มาแล้ว
อืม
ครับผมแล้วก็ Paradise On แล้วก็สุดท้ายนี้อยากจะพูดนิดนึงเพราะว่าวันนี้เป็นวันที่กฎหมายสมรสเท่าเทียมผ่านแล้วด้วย
อืม
ก็เลยอยากจะบอกว่า congratulation จริงๆสำหรับคนที่แบบว่าสู้มาตลอด แล้วก็อยากตบมือให้พวกเขาจริงๆ เพราะว่าแบบในวันนี้มันเป็นจริงแล้วอะแล้วก็ภูมิใจกับทุกคนมากจริงๆ ที่สู้มาโดยที่ไม่ท้อมาตลอด วันนี้ผมแบบ ปลื้มใจมากจริงๆเวลาที่แบบอ่านข่าวอะไรเงี้ยโอ้จะร้องไห้เชียว <laughs> แปลว่าแบบ รู้สึกว่ากฎหมายเนี้ยมันทำให้ทุกอย่างมันเท่าเทียม ไม่ใช่ว่าทำให้ใครแบบด้อยกว่าใคร ซึ่งจริง ๆ ทุกคนอ่ะคุณค่าของมนุษย์มันเท่ากันอยู่แล้ว มันไม่มีใครมาตัดสินใจแบบเรื่องเพศเรื่องอะไรเงี้ยมาบอกว่าคนนี้ด้อยกว่าคนนี้อะไรเงี้ยผมรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องไร้สาระมาก เพราะฉะนั้นก็อยากให้ทุกคนแบบชีวิตทุกคนเท่ากัน ไม่ว่าเขาจะเป็นไงก็ตาม คนก็คือคน คนจะต่ำกว่าหรือสูงกว่า มันอยู่ที่การปฏิบัติตัวและมารยาทส่วนตัว เพราะฉะนั้นก็ กฎหมายผ่านแล้ว ผมขอบคุณทุกคนที่สู้มาตลอดแล้วก็ congratulation กับทุกคนด้วยครับผม
ปรบมือ